ชอบมีคนมีครอบครัวอยู่แล้วมาจีบเป็นเพราะอะไร อันนี้เป็น topic ของคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่เข้มจะพาเพื่อนๆไปพบกับความเจ็บปวดนะครับ ของคนที่อาจจะเกิดมามีวาสนานิดนึง แต่มันเป็นความเจ็บปวด ถ้าเราไม่รู้ตัวว่าเรามีนะครับ ก็คือมีเคสอยู่เคสหนึ่งที่พี่เข้มเนี่ย ตอนนั้นทำการ stream เกมอยู่แล้วเพื่อนๆในช่องเกมเนี่ยเขาก็มาถามว่าแปลกใจทำไมชีวิตนี้เนี่ยคือเจอแต่คนแบบนี้ เจอแต่คนที่มีลูกมีเมียแล้วมาจีบงงนะ คือเคสนี้เขาก็เป็นผู้หญิงนะครับ ดังนั้นคลิปนี้พี่เข้มอาจจะเน้นการสื่อสารไปถึงผู้หญิงโดยเฉพาะ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย คุณสามารถดูรับชมรับฟัง แล้วเอาไปปรับใช้ได้นะครับ อ่ะ มาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรบ้าง พี่เข้มได้รวบรวม 3 หัวข้อใหญ่ๆ ตั้งแต่เลเวล1ไปถึงเลเวล3 เลเวล3คือแรงสุดนะ เรามาดูกันนะครับ เลเวล1นะครับ ทำไม ชอบมีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาจีบเรานะครับ สังคมที่เราอยู่ บางทีรายล้อมรอบตัวเราอาจจะมีพวกเสี่ยๆป้าป้าป๋าป๋าไม่ใช่ป้าป้าเสี่ยๆป้าป๋านะครับ ที่มีลูกมีเมียอยู่แล้วเนี่ย คืออยู่รายล้อมรอบตัวเรา หรือเพื่อนที่เราคบอยู่เนี่ยก็อาจจะมีกลุ่มแบบเนี้ยเขาอาจจะเชียร์กันมา แล้วคนอื่นเขาเห็นว่าอุ้ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยกลุ่มนี้เด็กเสี่ย ก็เลยเข้ามาหาเรา อันนี้เป็นไปได้ข้อที่1 แต่อันนี้ไม่ยากนะครับ เราแค่อาจจะไปกับเพื่อนกลุ่มนั้นให้น้อยลง โอเค เราก็เป็นเพื่อนกันนะ เราก็ปรึกษากันได้นะ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากหาแฟนที่มั่นคงก่อน ยังไม่เอาเสี่ย ก็เอาห่างๆกันนิดนึงแล้วกันเนาะ เวลาที่เราไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ หรือเลือกที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็เลือกที่จะห่างๆเพื่อนกลุ่มนี้ออกมาได้ ไม่เป็นไรนะครับ นะ ก็คือสังคมที่เราอยู่ ก็มีวิธีแก้นะ ข้อที่2คือการวางตัวของเรา บางคนอาจจะแต่งตัว บางคนอาจจะมีการวางตัว มีคำพูด มีอะไรแบบนี้ที่มันส่อให้คนประเภทเสี่ยเนี่ยเขาคิดไปในเชิงนั้น ข้อนี้ก็แก้ง่ายอีกเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนวิธีการวางตัว <laughs> ก็เหมือนข้อแรกเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ข้อที่3ข้อที่1ย้ำก่อน ข้อที่1คือสังคมที่เราอยู่นะครับ มีแต่พวกนี้หรือเปล่านะ มีพวกเสี่ยเสี่ยป๋าป๋าหรือว่าเด็กเสี่ยเด็กป๋านะครับ หรือข้อที่2คือการวางตัวของเรา แต่บางคนไม่โดน2ข้อแรกมาโดนข้อ3 และข้อ3เนี่ยรับประกันว่าโดนทุกคน คุณอาจจะโดนข้อ1 คุณอาจจะโดนข้อ2 แต่อาจจะไม่โดนสักข้อหนึ่ง แต่ต้องโดนข้อ3แน่นอนนะ คือคุณสวยครับ โอ้โห ฟังแล้วน่าตกใจ น่าเจ็บปวด เอ๊ะ เราต้องทำยังไงดีเนี่ย เกิดมาอาภัพนะ สวยเกินไป ก็ไม่ดี เอามีดมากรีดหน้าดีไหม จะได้ไม่สวย ก็ไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับ พี่เข้มขออธิบายก่อน เพื่อความเข้าใจง่ายๆพี่เข้มจะแบ่งผู้ชายออกเป็นประมาณ2ประเภทใหญ่ๆ โดยแบ่งเป็น10ระดับ ระดับ10คือพวกเสือเสือ พวกสัตว์กินเนื้อที่กินเนื้ออย่างเดียวพวกนี้ก็จะเป็นผู้ล่า ผู้ชายประเภทนี้ก็จะเป็นผู้ล่ามีเขี้ยวเล็บ บางทีโกหกเมียเป็น นะพวกนี้มันล่าอยู่แล้วมันไม่สนใจว่ามันดีไม่ดีมันเกิดมาเพื่อล่า บางคนมีความเจ้าชู้ติดตัวเกิดจากการสั่งสอนเกิดจากการสะสมในพฤติกรรมเนี่ยครับหรือว่าเกิดจากยีนโดปามีน receptor D4 ที่อยู่ในโครโมโซมคู่ที่11ของเขาก็ตามนะไม่ว่ามันจะเกิดจากร่างกายหรือเกิดจากจิตใจที่รับการหล่อหลอมมา คนพวกนี้ยังไงก็เป็นเสือไปแล้วเขาก็มีเขี้ยวเล็บเขาจีบเป็น แล้วคนพวกนี้บางคนก็จะ ไม่สนใจว่าตัวเองมีลูกมีเมียอยู่แล้วสัญชาตญาณของมันคือเป็นนักล่ามันก็จะล่าเท่านั้นเอง มันก็คิดแค่นี้เลย เอาใครได้ก็เอามันใครไม่เอากูก็ไปหาคนอื่น นะ ในขณะเดียวกันมันก็มีผู้ชายอีกบางประเภทที่เป็นสัตว์กินพืช ระดับ0เลย นะเลเวล1ถึงเลเวล10เลเวล10นี่เป็นเสือใช่ไหม เลเวล0เนี่ยคือกินแต่พืช ผู้ชายพวกนี้ก็จะจืด ชืด บางทีวันๆเนี่ยก็คืออาจจะมีแค่แบบเล่นกีฬาอยู่บ้านเล่นเกมแล้วก็ไปทำงานแล้วชีวิตก็ routine มีอยู่แค่เนี้ยเผลอๆก็กินข้าวเดิมๆซ้ำๆ จืดชืดสุดๆ คนพวกนี้เป็นสัตว์กินพืช คนพวกนี้ก็จะล่าเหยื่อไม่เป็น และพวกสัตว์กินพืชธรรมชาติของมันอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะ เวลาที่มันได้ยินเสียงต้นไม้ไหวๆ ได้ยินเสียงลมพัดหญ้าสั่น มันก็มุดเข้าไปในรูแล้วกูต้องแอบกูต้องซ่อนเดี๋ยวกูโดนล่า พวกสัตว์กินพืชมันก็จะมาพร้อมความกลัวความกังวลผู้ชายประเภทนี้เวลามีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันก็จะหนีนะ บางทีมันก็จะหนีบางทีมันก็จะกลัวเอ๊ะผู้หญิงคนนี้จะมาหลอกเงินเราหรือเปล่าแต่งตัวแรงอย่างนี้ หรือยังไงแต่ก็สวยแต่ก็ใจก็ชอบแต่ก็หนีนะครับผู้ชายที่เป็นสัตว์กินพืชจัดๆเลยมี แม้กระทั่งบางคนที่พี่เข้ม เคยเห็นนะจะไปเดทกับแฟน เอาแม่มาด้วย <laughs> เอามาทำไม <laughs> เอามาทำไมก่อน นะก็เป็นอะไรขำๆกันไปนะครับ ก็ วิธีที่เราจะ ไม่เอาคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาจีบเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไปคัดพวกที่มันกึ่งๆสัตว์กินพืชหน่อยพวก ระดับ3ระดับ2อย่างเงี้ย แต่พวกนี้เราต้องทำใจว่ามันอาจจะจืดนะ มันอาจจะกระตุ้น passion เราไม่เป็นนะ มันอาจจะ มันรักเดียวใจเดียวแหละมันไม่ไปไหนนะแต่ว่ามันไม่ค่อย bad ไงมันก็เลยไม่มีอะไรให้เล้าใจ ก็ต้องทำใจนะ หรือถ้าเราจะเลือกเล่นเกมที่เป็นสัตว์กินเนื้อหน่อยๆพวกผู้ชายพวกนี้ก็จะล่าเหยื่อเป็น พวกนี้ก็จะจีบเป็น แต่เราก็ไม่ต้องไปเอาเบอร์แรงมากขนาดที่ว่ามีครอบครัวแล้วใครที่มีครอบครัวแล้วเราคัดออก เราอย่าไปเอาอย่าไปตก อะไรกับพวกมัน วิธีดูพวกนี้เนี่ย ช่วงแรกๆมันจะยังดูไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเราคบกันไปอ่ะโดยที่เรายังไม่ใจเร็วรีบไปด่วนบอกรักหรือรีบไปคว้าความรักคือต่อให้เขาบอกรักเราก็ตาม อย่าเพิ่งลงใจไปให้เขาต่อให้เขาปฏิบัติเราดีแค่ไหนเสือบางตัว ก้มลงผูกเชือกรองเท้าให้เรา ตักข้าวให้เรา เปิดประตูรถให้เราโอ้โหโรแมนติกหวานมาก แต่พวกนี้มันเล่นเป็น ก็อย่าเลือกพวกนี้หรือเลือกพวกนี้เราก็ต้องมีการ recheck ว่า มันจะไม่มีใครหรือว่าอย่างน้อยตอนนี้มันไม่มีใคร เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีดูนะคือต้องใช้เวลานะครับ บางคนเนี่ยเสือบางคนเก่งมันมีเขี้ยวเล็บ และมันซ่อนเขี้ยวเล็บด้วย มันแสร้งทำตัวเป็นสัตว์กินพืช พวกนี้ มันก็จะ เขาเรียกว่า โกหกเรา ว่ามันทำงานอยู่ ในเวลานี้เวลานี้ห้ามโทรห้ามติดต่อรักสุขภาพ 2 ทุ่มห้ามโทร มันอาจจะอยู่กับเมียมันก็ได้ สมมุติว่าถ้าเราแหกกฎโทรไปครั้งหนึ่ง พวกนี้ก็จะมีการโวยวายหรืออะไรก็ไม่รู้คือชีวิตอะไรไม่รู้ส่วนตัวนักหนาลึกลับไง คนพวกนี้จะไร้การโปร่งใส นะ คำว่าโปร่งใสในที่นี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปติดกับเพราะเสือบางคนมันมีกับดักหลายอย่างเสือบางตัวมันมีพ่อแม่มันที่ support มันนะ มันพาผู้หญิงไปรู้จักพ่อแม่มันนะ เพราะผู้ชายอ่ะสังคมไม่ได้กำหนดบทบาทให้ผู้ชายต้องถือในเรื่องนี้ พ่อแม่มันก็อาจจะแบบโอ้ดีมาลูกคนนี้รู้เห็นเป็นใจ ก็มีนะผู้ชายแบบนี้นะครับพ่อแม่แบบนี้ก็มี นะครับ ก็โอ้โหรักเราเอ็นดูเราแต่เตรียมกันไว้แล้วล่ะ เตรียมกันไว้แล้วแต่จริงๆแล้ว บางทีมันอาจจะพามาดูวันละคนก็ได้วันนี้มันพาเรามาพรุ่งนี้มันพาอีกคนมาแต่มันทำเป็นยุ่งแบบนี้ก็มี ความโปร่งใสตรงนี้ มันจึงต้องดูให้ละเอียดรอบด้าน เราต้องดูซิว่ามันมีความอดทนแค่ไหนถ้าเรายังไม่ให้มันเพราะโดยส่วนมากพวกเสือที่เป็นสัตว์กินเนื้อเนี่ยบางทีมันจะไม่ค่อยมีความอดทนนะมันก็จะเป็นนักล่า แบบว่า ถ้า เราให้ปุ๊บมันเอา เพราะงั้นคนที่รีบ commit เนี่ยก็จะเสียเปรียบผู้ชาย นะครับ รีบ commit ก็คือรีบตกลงปรงใจเป็นแฟนนะครับดังนั้นนะพี่เข้มมั่นใจว่าคลิปนี้คงจะ ได้อะไรกับเพื่อนๆไปไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ะสรุปนะ ทำไม ที่มีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยชอบมาจีบเรานะครับสาเหตุหลักๆเป็นเพราะเราสวยนะถ้าไม่สวยก็เป็นเพราะมีเสน่ห์นะครับเป็นเพราะเรามีแรงดึงดูดบางอย่าง เป็นเพราะเราหน้าตาดีหรืออย่างน้อยคารมต้องดี คนพวกนี้ก็จะเข้ามาในชีวิตเราแต่เราไม่ต้องเอาเขานะครับเราก็คัดออกเราก็ไม่ต้องรีบด่วนตัดสินใจ รักตัวเองให้มากๆนะครับกล้าที่จะตัดคนพวกนี้ออกจากชีวิต นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับวันนี้มาบอกสาเหตุเฉยๆ แต่รายละเอียดเรื่องการดูเสือเนี่ย ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์เข้ามานะเดี๋ยวพี่เข้มจะต่อคลิปหน้า เจอกันสวัสดีเพื่อนๆครับ